ไปซักยาวัคซีนมากับป่วย พี่น้องนอนเบิดมื้อเบิดเว้นเจ็บปวดมันไข้เลย
ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ
ทายานวดเอาสุดำมันนะ
นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วพี่น้อง กับพ่อๆกับอัมรากากีที่เก่าพี่น้องราชินีแห่งท้องทุ่งสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีโลโคโรบีบีบีตุ๊กตาปลายเจ้าค่ะ สุดท้ายมีอะไรแตกตามซึ่งเคย นางก็สินั่งผิวเขียวๆอยู่หน้าบ้านนี่เลยเจ้าค่ะ <laughs> พี่น้องเรื่องของเรื่องก็สิมาสัมภาษณ์พี่สาวเจ้าค่ะเพิ่นไปฉีดฟอร์มาลินวานนี่
มาเป็นไข่งอนกล่องดู
โอ้ยมันเจ็บมันปวดพี่น้อง
ไปฉีดของหยังก็
จักว่าอิหยัง เป็นอิหยังเขาบอกว่านี่
หยังเจ้าของฉีดหยังก็บ่ฮู้
บ่จัก
เขาฉีดฟอร์มาลินคือสิบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย อัน ยัง ฉันนางก็ยังบ่ฮู้ กะตะสวิกาบ่อิหยังบ่
เว้าบ่เป็นเลย
นางฮู้แต่แอนจอห์นสันฮู้แต่
จัดชันนะเขาไว้ให้แต่ผู้เฒ่าอันนั้นน่ะมันเบิด
ของที่ แม่นางก็ฉีดแล้ว
มันแหละยังบ่ครบเลยพวกผู้เฒ่าของไปซาผู้หนุ่มไปชักแยกชักเบิด
แต่คุณ อาการของคุณแม่นางน่ะฉีดมาน่ะบ่ได้เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าจอห์นสันน่ะมันสิอ่อน แม่น มันสิอ่อน
อ่อนก็เขาว่าอันหมอทอนว่านะ คันผู้หนุ่มนะมีอาการคู่คนนะเฮ้ย คันผู้เฒ่านะบ่มีอาการมันอยากแพ้
คุณหนุ่มน่ะ นึกว่าเขาฉีดไฟเซอร์บ่แม่นเนาะ ไฟเซอร์บ่แม่นได้ฉีด ไฟเซอร์
เรื่องระบาดมันก็จักอะ
ฉีดเขาให้ฉีดจะเข็มอยู่นะ
ของ
สองเข็มกับพูนเดือน10พออีกเข็มนึง3 เดือนเขาฉีดเทื่อนึง
เดือน อ๋อ3 เดือนอีก
ก็สองเข็มเท่านั้นแล้ว
ฉีดที่หนึ่ง ผ่านไปอีก3 เดือนก็สิฉีดอีกเข็มที่สองพี่น้อง
เข็มเขาซักมันเข็มเดียวเลย
ฉีดมาแล้วเป็นอะไร
โอ้ยมันเจ็บมันปวดมันหนักไปเบิดแล้ววิ่งเวียนหนักเบิดหัว นอนอย่างเดียว
ร้อนมาหอบให้ลูก
เวียกงานบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
เข่าก็บ่อยาก
นอนบัดนอนมิ่งเจ้าค่ะเบิดครอบครัวเจ้าค่ะ
มันปวด ปวดแขนนี่มันติ่งไม่ได้ดาดเอาเสื้อดำดาด
อยาก
จังได
มันเจ็บระบบบ่
เขาน้ำบ่
มันขาด
นั่นคือกันพี่น้องที่ฉีดจอห์นสันมานะก็ปวดแถวแขน
เขาว่าคนอายุน้อยนะมันอยากแพ้
เบ้ามีก็นอนบัดหม้อยมัดมิ่งนะแม่ ลูกเจ้านั่น เฮามาสัมภาษณ์แม่น้องทำกันนะค
คู่คน
ฉีดยาแก้ปวดเม็ด
ะว่า
เบิดคู่
หังกับ
หนึ่ง
คน
หังกะย่างพี่น้องเอ้ยหังกะย่างมา
เบิดมือแต่คืน
นอนบัดนอนมิ่งเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้องฮักกะเมินหูมันตาได้พี่น้องเอ้ยฮักกะลูกย่างได้หังยังปวดหัวอยู่พี่น้อง
มันเป็นอีกอังอีกอังอยู่หา
หักไป
สีดของหยังก็
ง่วงนะ
ย่างกะเซ
เอตตามันเยอะเพียง
เอตตา
คือจังหวะเอตตาอย่างนี้แหละ
หยังก็เอาสิเนี่ยของหยัง
เอสตาอันนี้แล้วมีตัวตัว
อืม บ่ได้แม่นจนฉันดอก
เริ่มต้นมี
บ่แม่นของจอห์นสันน่ะ
บ่แม่น
ไฟเซอร์ก็บ่แม่น
เอสตาอันนี้แล้ว
คือว่าเอตาเลยมอทอนว่านะ
สีเขายังก็จะสร้าง สีเขายังก็
มันจะหัวเอาเว้ย
แต่ตาตา เขาสีพรหมลีนให้คือสิบ่ฮู้จักหยัง
เห็นว่ามาจริงว่ะ
บ่เลย
กะกะก็จักยังกะกะแล้วจ้ะ
อ่านแต่ภาษาบ่เป็นพี่น้องเพิ่นก็เขียนลงคือกันนั่นแหละ
เฮียนบ่เทิงเฮ้ยอยู่ในวัดเขียวนั่นแหละอันหยังก็ได้
ห้องเป็นตะสละมันหักอัน รู้จักแต่โตมันพี่น้อง
นอนบัดม้อยบัดมิ่งเบิดสุขุสุคนเจ้าค่ะเบามีก็มาบ่ได้เจ้าค่ะ
ไข่พี่น้องไข่ตั้งแต่เมื่อคืน
คักเบิดอันนี้
มาแล้วก็ปวดบอก
จนเช้ามื้อนี้เบิดมื้อไข่นอนกินยาต้มผ้าห่มอยู่
ผู้นี้ก็ว่าสินอนเอาหัวออกผูกนางกระเทยบัดเอิ้นไปปากช่องเลยบ่ได้นอนปวดเขาตื้มอีก
มาสัมภาษณ์ให้เจ็บก็ได้
ปวดตื้มอีก
นางสิมาสัมภาษณ์ในครอบครัวพี่น้องว่าผู้ใดไปฉีดอัน
บ่ไปได้นางเลยเนาะชวนจองบ่ไปน้ำสิตายตื่มเนาะลูกยังบ่ได้
แอสตราเซเนกามากะ สิมีอาการใดนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปอยู่เฮ้ย
โดย
เหี้ยซื้อมาให้แล้วยังมาชวนหมู่ไปปักช่อง
แต่อันนี้ไปพี่น้อง ไปปักซองกับนางมื้อเช้านี่
มันส่งแต่ว่า
บ่ไปบ่ได้ดอกพี่น้องบ่มีไผขับซาเล้ง ขับมาเอามากระแตกสามใบ
อ่ะของตัวบ่ย่อไว้เนาะมันก็เต้นทางมันบ่ดีเฮ้ย
กระเบื้อง นางแตกพี่น้อง ไปสั่งมาก็ของบ่มีอีกแล้ว
เขาเอาผ้าห่มเนาะ
เขาเลื่อนอีกแล้วเป็นมื้ออื่น สั่งมาแล้วสองมื้อกระเบื้อง
โอ้ยโตยังบ่เอาเบอร์โทรไปเสียขี้เถียว
พี่น้อง กระเบื้องข้างหน้าล่ะ มื้ออื่นสิได้ไปใหม่
เรื่องเขาอีก
ในการสัมภาษณ์มื้อนี้ก็แต่ละคนก็เป็นมัดเป็นม้อยไปพี่น้อง
เอาคนเดียวให้เสือ
ค่ะ
ไข่แตกเบิดเจ้าค่ะเข็มแรกนะคะ
อันเด้ตัวน่ะบ่พอก็
ผู้ใดไข่แตกเข็มแรกเขาเจ้าว่าเข็มสองสิบ่เป็นหยัง
เอาตัวเรือพืชแล้วมาใส่ก็แล้ว
เขาว่ามันดีอยู่แล้วเป็น
เข็มสองสิบ่เป็นหยัง
โอ้ยพอหลาบพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเข็มเดียวนี่ก็คือว่า
ว้าย
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อยู่ดีๆก็ไปซักยามาให้ป่วยย้อนนอนไปบ่ได้
เจ็บนอนปวดกระตนกระโตลูกขิงคิงก็บ่ได้
ถ้าออกเขาชักอีบานกันบริว่าสิไปตรงว่า
คักเบิด
บ่เขาเจ้าว่า
มาเข็ม
จักแหละ
เข็มสองบ่เป็นหยัง
สองเขาต้องไปได้
จักว่าบัดนี้มิดบ่จัก
บ่ไปบ่ได้
บ่เป็นหยังเขาเจ้าว่าเข็มสอง
เออแบบชัก
มันต้อง
บ่เป็นหยัง
คือหน้าเขาบ่
ครบ
คือกันกับซักยา
เป็น
เนาะพี่น้องเนาะ
กันโรคให้เด็กน้อยเห็นดิ
เออเฮาบ่เคย
คือว่าเดือน
บาดชักลำไปแล้วมันก็อัน
10
เอาบ่ชักก็คือ
นั้น
เดือน10แล้วมันเข็มที่สองมันออก
เนาะ
เดือน10วันที่19เดือน10
โอ้ยพอดีเกี่ยวเข่าพอดี
ออก3 เดือนเนี่ยเขาจังสัก
เข่าออกง่วงเข่าพ่อเหมา เดือน10
โอ้มันสิออกเพราะแห้งมันกลมเลย ถือตากถือแหวนเพราะแห้งเขานะ
เคยแล้ว
แห้งบ่มีน้ำนี่
เป็นกับมัน หลายปีแล้วบอกเลย
อู้ถืดมาอีกเต็มให้
งัวควายบ่ได้กินหญ้าก็บ่ได้ชนแล้วพี่น้องไว้นอนอย่างเดียวบ่ได้ชนหยัง
ว้ายบ่ตายแล้วก็พ่อพยากระจกกินล้นเพืองน่ะนอน
<laughs> นอนอย่างเดียว
นั่งไปนั่งมาก็จะข่าวพี่น้อง
จนบ่มีแห้งลูก
พี่น้องเจ้าขา ที่มานั่งเมามอยนี่คือว่ามาถามอากาศแล้วก็
ไป
สิอัปเดต เสาหน้าบ้านเจ้าค่ะ เห็นบอกพี่น้องเสาหน้าบ้านของนาง
เสาเงินบ่เห็นมันบัง
สิถามคุณแม่ว่า นางเปลี่ยนเสาใหม่หลายๆคนก็ถามทักถามมายามใดสิเปลี่ยนนะเจ้าค่ะสิถามว่าอัมมาลาใส่สีเดิมก็สวยสีทองก็ขุนตา แม่นก็สิเปลี่ยนเจ้าค่ะ สิถามคุณแม่ว่างามบอกคุณแม่คะเปลี่ยนสีทองแล้วเป็นสีเงินเจ้าค่ะ
งาม
งามคุณแม่มากพี่น้อง
มันเหลือไหม เหลือมแล้วว่า
มืออับเลยนะ
เหลื่อมผ้าสิบ่หินลงมาบอกคุณแม่
เสาเงินเสาคำ
ทองก็ใส่เงินก็ใส่แล้ว
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่เสาเดียว
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่เสาเดียวพอมันมีเสาเดียวก็พยายามเฮ็ดให้มันมีชีวิตชีวาหลายๆเสานะพี่น้อง นี่แหละเจ้าค่ะ เปลี่ยนแล้วนะเจ้าค่ะ เปลี่ยนเสาแล้วค่ะเสาเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสีเจ้าค่ะเป็นเสาเงินนะคะ ลองเปลี่ยนเบิ่งว่าสิถือเลขบ่บัดที่เนี่ยตะกี้เสาทองคำน่ะโดนแดกตลอดเจ้าค่ะพี่น้อง เปลี่ยนแล้วนะเจ้าค่ะนางมองไกลๆเข้ามาก็สีก็สิกลมกลืนกันอยู่
เปลี่ยนแล้วพี่น้อง
แต่สิเจอจ้าอยู่นิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสีทองสีเงินเนาะพี่น้องมันก็สิเหลื่อมเหลื่อมอยู่หน่อยๆดีพาคุณแม่เขาไปเบิ่งครัวเจ้าค่ะอัปเดตครัวนะเจ้าค่ะ
ครัวก็มีแต่ขี้ไก่เขาเงินน่ะคืออาร์ตแน่ ไก่เขาไปขี้เตะเนี่ย
ไปคุณแม่เขาไปเบิ่ง
ป้าไปชมแล้วบ่เฮือนครัวใหม่นะงามแท้
กะบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้แล้วนะเจ้าค่ะ หลายคนก็ถามเรื่องครัวมานะพี่น้อง นี่แหละเจ้าค่ะนางไปสั่งมาพี่น้อง สิไปปูขึ้นมาอีก ข้างห้องน้ำมันต่ำโพด มื้อนี้คุณแม่ออกมานางก็สิพาเข้ามาครัวเจ้าค่ะ
ห่วงเนาะ
กว้างบ่แม่ จะว่ากว้างอยู่
ห่วง
โอ้ย เปิดประตูบ่ได้เด้พี่น้องเปิดประตูบ่ได้เด้เข้ามาแล้วต้องปิดนะเจ้าค่ะ ต้องปิดพี่น้องมันเข้าเฮือนแล้วเข้ามาแล้วก็ขี่ผ้าใช่เจ้าค่ะ นี่ละครัวเจ้าค่ะ สีผนังนะเนาะพี่น้องอีกจักเดือนสองเดือนค่อยโอ้ยให้มันเซ็ตสีซะก่อนจะสิเปลี่ยนสีใหม่พี่น้องมันบ่เข้ากับครัว พี่น้องเข้ามาติดให้กะ ตู้เก็บถ้วยเก็บซ้ำก็ได้เอาคนละสี นี่สิเป็นสีขาวเบิดกระบอสิเป็นสีเทาเบิดกระบอ นี่ เขาเจ้าติดก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้องมาเก็บใหม่นะคะ เดี๋ยวนางสิมาเก็บงานใหม่ค่ะ เก็บขอบเก็บหยังมันนะมันบ่ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องลงมือเองถึงจะสำเร็จนะเจ้าค่ะ สิเปิดเบิ่งทุกซ่องเลยล่ะ เก็บงานบ่ละเอียดเลยพี่น้องเอ้ยนะ อันนี้อาจจะเป็นครัวแบบครัวฉุกเฉินนะพี่น้องเป็นครัว เตาแก๊ส ถ้าเป็นเตาถ่านก็สิออกไปข้างนอกพี่น้อง เฮ็ดไปแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเพื่อลูกเพื่อหลานจะขาดตายไปนำกับไปนำบ่ได้ดอก
ถูกต้องก็แน่ว่าลูกของร้านถูกต้องก็นะ
ก็ได้เฮ็ดกับมันนะ ยันตะปวกแล้วขึ้นใหม่ นี่ละครัว ว้าย นี่ละห้องน้ำพี่น้องก็บ่ทันเลยแล้วกำลังก่อขึ้นมาอีก ตอนแรกนะเขาเจ้าว่าเอาก่อขึ้นมาแต่เพียงนี้เพียงหน้าเอิกนี่พี่น้องมันต่ำโพด เนาะ แล้วนางว่าบ่ได้เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาอีกสัก2แผ่นนางว่าแล้วเพิ่นเอาขึ้นมาให้แผ่นหนึ่ง เอาขึ้นมาให้แผ่นหนึ่ง เอาซ้ำนี่แล้วนางบอกว่าต้องเอาขึ้นมาสูงๆประมาณเพียงหัวนางเสียขึ้นมาอีกแผ่นหนึ่งพี่น้องเอามัน
พอแล้ว
สูงๆแน่เพราะว่า เวลาใส่ฝักบัวมันก็สิประมาณหัวเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้อิหยังต่ำๆหนึ่งแม่มายืนมึงดู มายืนมึง ฝักบัว ก็แม่อยู่ฝักบัวมันต้องได้จับอาบนะพี่น้อง มันต่ำโพดเพียงบ่าคุณแม่ นางก็ติดขึ้นไปอีกเจ้าค่ะหลายคนก็แนะนำติดสูงขึ้นไปอีกนิดนึง และหลายคนก็แนะนำมาให้มีคานจับเวลาคนแก่ขึ้นมา ตรงโถ นะคะ บ่แม่นซักโครกเลยพี่น้อง แบบเทน้ำเอา แบบเทน้ำเอา แบบซักโครกก็ว่าก็ดีมันก็ดีอย่างเสียอย่างล่ะแบบยันตัวโกตัวยังมันเสีย ก็คือว่ายังไม่เรียบร้อยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวเรียบร้อยค่อยว่ากันอีกทีนึงนะพี่น้อง เหตุเพื่อความสะดวกสบายเวลาหลายๆคนเพื่อหลังจากโควิดมาแล้วก็ สิได้มีโมเมนต์แบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในเฮือนอำมาลาอย่างประมาณนะพี่น้องถ้าแบบ เอื้อยอ้ายหลายคนเนาะมาเยี่ยมมายามนางก็สิพาไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนั่นมันก็ ความคิดของนางเฉพาะความคิดของนางก็แบบยังมันสกปรกยังเขาเจ้าอยู่บ่ได้ยังประมาณนั้น
กะ ปาก
อันนี้ก็จะ เข้าห้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสาร ข้าวสาร ข้าวสารก็เสียไว้ในเฮือนเด้อพี่น้อง หมดจื้อแล้วนี่ หมดมาแก่เขาโอ้ย
เอาน้ำมาขีด
ทั้งเขาทั้งหำ
เอาน้ำมาขีดเลย
นี่แหละเจ้าค่ะภายในบ้านของนาง ผ้าม่านกับท่านได้ติดดอกพี่น้อง ปองเยี่ยมก็ได้ บานหน้าต่างบ่ท่านได้ติดผ้าม่าน
เอาตายไปหาน้ำมาขีด
ติดแต่ด้านหน้าด้านกระจก นี่แหละเจ้าค่ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพา อันนี้จะเป็นห้องของนางเจ้าค่ะ ไม่เข้าไปดูค่ะ <laughs> ยังไม่ได้เก็บนะเจ้าค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง มาเด้อเจ้าค่ะหลังโควิดผู้ใดติดแอร์ให้ นั่นก็จะเป็นหน้าบ้านเจ้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ เบี้ยดอกไม้ที่ซื้อมากับท่านได้ปลูกพี่น้องเอ้ยผม บ่ท่านได้ปลูกอยู่ อันนี้หน้าบ้าน มองตรงไปก็จะเป็นถนนพี่น้องถนนดินแดงเจ้าค่ะ แต่เว้นก็เริ่มค่อยค่ำแล้วพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้องเที่ยงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตกก็จะอยู่ตรงโน้นค่ะจะเป็นอยู่มุมโน้นนะคะ ค่ำแล้วคุณแม่ก็อยากเมื่อแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวต้องมาส่งคุณแม่ก่อน จะถ่ายพี่น้องดูทุกซอกทุกมุม จุดที่อัมรายืนอยู่จุดที่อัมรา พักอยู่ เป็ดไก่กระถากินข้าวพี่น้อง แซวแซวอยู่เจ้าค่ะ ลาพาจากแล้วนะเจ้าค่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะเจ้าค่ะ